คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
เป็นกุมารที่หลวงปู่เลี้ยงมา
เป็นร้อยปีแล้วนะ
ตั้งแต่โบราณแล้ว
กุมารสมบัติหาเงินเป็นร้อยล้าน
มีคนเคยน้องสมบัติไปตามถึงบ้าน
จากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่วัดกุมารทองสมบัติมีความเป็นมาก็คือที่ภายในบริเวณกุฏิหลวงพ่อพูนจะมีรูปหล่อบูชาขนาดใหญ่ ที่มีชื่อเรียกขานกันว่ากุมารทองสมบัติเป็นกุมารทองที่อยู่คู่กับหลวงพ่อพูนมาตั้งแต่สมัยที่ท่านยังหนุ่มเล่ากันว่าในอดีตที่ผ่านมาหลวงพ่อพูนท่านได้เดินทางไปเป็นพระผู้สวดที่จังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมกับหลวงพ่อเต้าวัดเกาะวังไสและพระอุปชาหลวงพ่อหลงวัดห้วยจระเข้ซึ่งทั้งสามองค์นี้จะเดินทางร่วมกันโดยตลอดจนกระทั่งท่านมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2548 ปัจจุบันกุมารทองสมบัติก็มีอายุได้กว่า 66 ปีแล้ว
มาไหว้บ่อยค่ะ ขอเรื่องโชคลาภค่ะ ขอเรื่องแบบประสบความสำเร็จหน้าที่การงานในชีวิต
โอ้โหถ้าให้นับนี่คือแบบนับไม่ไหวค่ะนับไม่ถ้วนจริงๆเดือนเดือนหนึ่งก็เยอะแล้วคนมาแก้บนก็เยอะต่างที่ต่างจังหวัดมาหมดก็ส่วนมากคนขอไปวันเดียวคืนเดียวกลับมาก็มาแก้บนเลย
โอ้โห
นี่คือเนอร์เซอรี่กุมารทอง
คืออันนี้ทำไมถึงเป็นเนอร์เซอรี่กุมารทอง
ก็คือหนึ่งคนเขาไม่เลี้ยงแล้วเขาก็มาให้วัด
อ๋อมาไว้ที่นี่
ใช่ แต่กุมารทองสมบัติของเราจริงๆคือองค์นี้ครับองค์เล็กๆโลหะ ที่มีสร้อยคอด้วย
อ๋อที่มีทองอะนะ
ใช่ครับเป็นทองคำแท้ก็มีแต่หลวงพ่อท่านเก็บรักษา
หนูได้ยินมาว่าเขาบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือคนที่มาวัดเอาทองคำแท่งแท้ๆเนี่ยมาบริจาคให้วัดเลย
ก็มี มี
หลวงพ่อก็เอาไปทำบุญ
หลวงพ่อเก็บท่านเป็นผู้ดูแลต่ออีกทีท่านก็
สรุปแล้ววันนี้คนจะไม่เข้าใจ กุมารสมบัติขออนุญาตนะฮะขออนุญาตเดินเข้าไปในนี้
ได้ครับได้เชิญได้เลยครับ
แม่มีลูกด้วยปุ๊กโกะนี่
ก็คือเนี่ยเสี่ยงโชคนำโชค
หยิบ
ลองเสี่ยงดู
แล้วแต่ แล้วก็บอกเอาเองนะฮะ คนละลูกก็ได้เนี่ย3 คน 3 เลขพอดี
6อันนี้1ก่อน6 6 7 1
6 7 1
นี่แล้วแต่ครับแล้วแต่
6 7 1
6 7 1นะ
ประวัติความเป็นมาของกุมารสมบัติคือไงฮะ
คือหลวงพ่อพูนท่านเลี้ยงมาตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ตั้งแต่หลวงพ่อถ้าเกิด
ที่หลวงปู่เลี้ยงมา
เป็นร้อยปีแล้วนะ
ตั้งแต่โบราณแล้วใช่ครับ
อ๋อเขาอยู่มาเป็นร้อยปี
ใช่ครับแล้วเป็นกุมารเทพนะไม่ได้กุมารพาย
เป็นกุมารเทพด้วย
ถามจริงๆเคยมีเรื่องเล่าไหมว่าหลวงพ่อพูนกับน้องสมบัติเขามีความ
มีครับก็มีคือเนี่ยอย่างน้องสมบัติเนี่ยมีคนเคยน้องสมบัติไปตามถึงบ้านเพื่อว่าไปสะกิดเอากลับมาเพราะคุณได้รางวัลคุณมีโชคมีลาภจากเขาไปแล้วแล้วคุณไม่มาให้เขาเขาตามถึงบ้านเลยนะ
ไปเรียกว่าเนี่ย
ใช่
ให้
แล้วก็สามารถรื้อบ้านคุณได้โดยทั้งวันที่เขาไม่มีคำว่าเบื่อเขารื้อตรงนั้นไปเก็บตรงนี้รื้อตรงนี้ไปเก็บตรงนั้นเขารื้อได้ทั้งวันแล้วมีคนลองมาแล้วด้วยเจอมาแล้วด้วย
เจอยังไงฮะ
คือเห็นตาจะเลยแต่เขาเป็นแบบไปแบบน่ารักนะ ไปแบบนี้เลย
ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลยแล้วไปสะกิดเลยพี่ของหนูล่ะ จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าประเทศไทยประเทศเดียวเมืองนอกก็มี
ดังไปถึงชาวต่างชาติเลย
กุมารสมบัติเคยไปไกลสุดถึงประเทศอะไร
อเมริกา
โอ้ คนลูก
เรื่องจริงถามน้องมาร์คได้มาเช่ากับน้องมาร์คเลย
ยังไงครับคุณมาร์คเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าตามถึงอเมริกายังไง
ก็ต้องบอกว่ามีลูกศิษย์หลวงพ่อเขามีลูกศิษย์อยู่ต่างชาติมากมายเนี่ยเขาเอาไปแล้วอย่างเช่นเขาขอพรไปแล้วเขาประสบความสำเร็จพอเขาประสบความสำเร็จเสร็จแล้วเขาเลยมาเช่าไป อยู่ที่อเมริกาเลยตอนนี้ไปอยู่โกอินเตอร์เรียบร้อย ใช่ครับ
ก็มีสิงคโปร์ฮ่องกงจีน
สิงคโปร์ฮ่องกงจีนนี่คือเขาชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่
จีนไต้หวัน
ไต้หวันใช่
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูน ท่านบอกเลยครับกุมารสมบัตินั้นคือเทพองค์หนึ่งซึ่งลงมาช่วยเหลือแก่ญาติโยมทั้งหลายคนก็มากราบไหว้มาขอพรมาบูชาตลอดเวลาพออาตมาเนี่ยไม่ต้องไปพูดอะไรมากครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เจริญนั้นเกิดจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนและกุมารสมบัติรวมถึงเทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายภายในวัดไผ่ล้อมนี้เป็นผู้สร้างให้ทั้งหมด
ทุกวันนี้มีคนเจอเขาอยู่ไหมฮะ
มีเนี่ยที่เห็นก็คือนี่ปัจจุบัน
คนก็ยัง
ถวายนะ
ใช่ครับ
ก็ยังขอพรสำเร็จอยู่เรื่อย
ๆมีมาตลอดไม่มีคำว่าขาดที่นี่คือเจ้าหน้าที่จะคอยเก็บดูแลรักษาตลอดของเล่นของขวัญหลวงพ่อท่านก็ไปทำบุญให้เด็กต่อ
เพราะที่เหลือก็คือบริจาค
ก็บริจาคให้ถิ่นเด็กในถิ่นทุรกันดาร
เพราะหลวงเป็นจะเป็นโครงการที่หลวงพ่อน้ำฝนทำทันทุกปี น้องสมบัติเนี่ยเขาก็ให้โชคให้ลาภคนมาเยอะเยอะจนแบบบางทีแบบเจ้าหน้าที่วัดบางทีก็เก็บของเล่นเก็บอะไรเงี้ยไม่ไหวเหมือนกันบางทีก็ต้องไปบริจาคคือทุกวันนี้อาจจะมีโควิดใช่ไหมเข้ามาแต่ถามว่าคนก็ยังศรัทธามาเรื่อยๆในการมาหาน้องสมบัติอย่างเมื่อ2-3 วันนี้ก็มาแกจักรยานมา 4-5 คันมันก็คือเป็นความเชื่อที่ทุกคนไปได้เรื่อยๆเพราะเขาได้สัมผัสกับตัวเขาเอง
ก็เท่ากับว่าวันนี้ การแก้บนของน้องกุมารส่วนใหญ่คนจะเอาไปจักรยานมา
ใช่
หลวงพี่น้ำฝนก็จะเอาจักรยานนั้นไปแจกให้กับคน
ใช่ครับก็คือสืบทอดต่อกันไปเรื่อยๆตั้งแต่หลวงพ่อพูนละ คือทำกันมาเนี่ยก็ 30-40 ปีแล้วไม่ได้ว่าเพิ่งจะทำนะ
แสดงว่ากระแสของ กุมารสมบัติเนี่ยมีมาหลายสิบปีแล้ว
ใช่ครับมีมาตั้งนานแล้วดัง
บางคนนี่เอาทองมาเป็นแท่งๆเลย
มีครับเป็นแท่งเป็นเส้นแล้วแต่คือหลวงพ่อท่านรู้ปุ๊บท่านก็จะเก็บคือไม่มาวางโชว์ให้แบบเป็นที่ล่อตาล่อใจของพวกมิจฉาชีพส่วนนี้ก็เป็นเนื้อที่ว่าทำเป็นเนื้ออีกเนื้อหนึ่งนั่นก็เป็นไม้ตะเคียนข้างหลังองค์
ข้างหลังเป็นไม้ตะเคียนทำไมถึงทำไม้ข้างหลังไม้ตะเคียน
ก็หลวงพ่อท่านแกะไม้ตะเคียนนี่คือก็อายุเกือบเป็นพันปีนะหลวงพ่อพูนท่านนิมิตเห็นแล้วก็ให้หลวงพ่อน้ำฝนไปเอามาแล้วก็มาแกะ
ก็เขาบอกว่าเขามีกุมาร7ป่าช้าด้วยครับที่นี่ใช่ไหมครับ
เนื้อดิน7ป่าช้าและขุดในคืนเดียวนะคืนวันลอยกระทงคืนเดียวเท่านั้นไม่มีวันอื่น ตอนเที่ยงคืนไม่เกินตี 5 7 วัด 7 ป่าช้า
ปี 2541 เนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนท่านให้อาตมาเนี่ยไปขุดดิน7ป่าช้าไปขุดวันเดียวด้วยนะครับ คือวันลอยกระทงขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ท่านบอกให้ไปขุดตามป่าช้าเราก็จะเขียนลีสไปเลยจะไปวัดไหนวัดไหนบ้างเมื่อไปทำพิธีขุดมาแล้วนะครับกลับมาถึงวัดท่านก็นำดิน7ป่าช้านำมาผสม แล้วก็มาสร้างเป็นวัตถุมงคลชิ้นแรกก็คือกุมารสมบัตินั่นเอง
แน่นอนฮะอันนี้ไม่ใช่เพิ่งมีมา
ไม่ได้เพิ่งมีครับ
อย่างเล็กบอกว่าสมัยเล็กเริ่มเป็นดาราใหม่ๆ
ใช่ครับ
ดาราก็มักจะมาที่นี่กัน
ถูกต้องครับ
กุมารช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง
เมตตาพุทธคุณเมตตา
ต้องบอกว่าขออะไรได้งั้นขอได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานค้าขายโชคลาภได้หมดต้องบอกว่าขออะไรได้อย่างนั้น
คุณจะเชื่อไหมฮะว่ากุมารสมบัติสร้างวัดไปกี่วัดแล้ว
เนี่ยวัดเฉพาะวัดเนี่ยที่พี่เห็นเนี่ยโดยเฉพาะเขาหาเงินให้เนี่ยก็รวมหลายร้อยล้านแล้วครับ
กุมารสมบัติหาเงินเป็นร้อยล้าน
ตอนนี้700 ล้าน
700 ล้าน
เรื่องจริงแต่คือเราไม่ได้ว่าไปนั่นขนาดนั้น
เนี่ยที่เราเห็น
ที่เห็นเนี่ยที่เห็นทั้งหมดเนี่ย
มาจาก
คุณเล็กถามคุณเล็กแต่ก่อนเป็นแค่ศาลาแปดเหลี่ยมตอนนี้ไม่มีแล้ว
แล้วเขาขอบางคนเขาขอพรสำเร็จเขาก็นำเงินมาถวายนำปัจจัยมาถวายให้กับหลวงพ่อไงครับ
คุณกำลังจะบอกว่ากุมารสมบัติคุณเห็นเป็นรูปปั้นอย่างเงี้ยคุณเห็นเป็นไม้ตะเคียนเงี้ยกุมารเนี่ยหาเงินมาแล้ว700 ล้านบาท
ใช่
โอ้โห
คืออันนี้เป็นแบบว่าใครไม่รู้ไม่เชื่อก็คิดว่าเราอุปโลกแต่ถามว่าถ้าคนเคยมาเคยสัมผัส
ตั้งแต่แรกๆ
ใช่เขาจะรู้เลยว่าเราไม่ได้เมค
จริงไหมที่เขาบอกว่าหลายๆรายการมาถ่าย
มีครับ
ถ้าเขาไม่อยากมาออกทีวีถ่ายเท่าไหร่ก็ถ่ายไม่ติด
ใช่แล้วแต่
กุมารขออนุญาตถ่ายรายการทีวีนะ
คือหนึ่งน้องสมบัติเป็นเขาไม่ได้บอกว่าไปหลอกปิ้นตาอะไรนะเขาไปแบบน่ารัก
มาเล่น
มาเล่นมากกว่ามาหยอกมาล้อ
แต่อันนี้ก็เหมือนกับเนอร์เซอรี่กุมารทอง
ใช่ครับอันนี้แค่ส่วน
ว่าใครไม่อยากจะเลี้ยงกุมารทองก็จะเอามาทิ้งไว้ที่นี่
ใช่
เขาก็จะมีเพื่อนของเขาอะเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนอยู่เป็น
บอกว่า
ประธานคอยดูแลน้องๆ
ใช่เป็นพี่ใหญ่เป็นพี่ใหญ่มากกว่า
เขาก็มีเพื่อนๆเขาอะ
ใช่ อันดับแรกนะครับพี่ขอให้หนูเอาไปตั้งในที่ที่เราสามารถกราบไหว้บูชาได้สะดวกไม่ไว้ใต้บันไดหน้าห้องน้ำเราตั้งให้เด่นให้สง่าอยู่โต๊ะทำงานก็ตั้งโชว์ออกได้เลยโชว์ไปให้เห็นคาถามีกุมารโลมามะมะเอจิตตังปิยังมะมะนี่คือกัวคาถากุมารน้องสมบัติถามว่าอย่าตั้งให้เท่ากับพระอย่างน้องสมบัติเขาเป็นเทพเราก็ต้องแยกออกมาอย่าไม่จะไปรวมกับโต๊ะหิ้งพระ
คนส่วนใหญ่ที่มาขอพรกับกุมารทองก็คือเรื่องโชคลาภการงานทำมาหากินซึ่งในปัจจุบันบริเวณโดยรอบๆกุมารทองสมบัติก็จะมีญาติโยมพุทธศาสนิกชนนำกุมารทองมาวางไว้บริเวณใกล้ๆเป็นจำนวนมากโดยเชื่อว่าเอามาวางไว้เป็นเพื่อนหรือขอพรแล้วสำเร็จก็จะซื้อมาถวายเป็นบริวารให้กุมารทองสมบัติหรือบางคนที่มีการเลี้ยงกุมารทองอยู่แล้วแล้วรู้สึกไม่ได้ก็จะนำมาฝากกุมารทองสมบัติไว้ที่นี่มีคนเข้ามากราบไหว้ขอพรและแก้บนกันเป็นจำนวนมากซึ่งของส่วนใหญ่ที่ประชาชนนำมาถวาย จะเป็นจักรยาน ขนม ของเล่นต่างๆ ซึ่งทางวัดเองก็จะนำไปมอบให้กับเด็กในถิ่นทุรกันดารต่อไป ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่ไม่น้อย เพราะนอกจากที่ญาติโยมจะได้แก้บนให้กับกุมารทองสมบัติแล้ว จักรยานก็ยังนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกด้วย
ณรำไรรักให้เห็นหน้าโมระรวยช่วยพามาพุทธมหาทาร้องทักยะปักมือนักโรติ จงมาบันเกิดเป็นณเมตตาด้วยอานิสงส์แห่งวัตถุมงคลนี้จงส่งผลให้มีแต่ความโชคดีโชคดีโชคดีตลอดกาลและนานเทอญ